ตอนที่ สามพันยี่สิบสอง ชุดเกราะปรากฏ พลังไหลผ่านร่างกายของเสี่ยฮาวา มิติอวกาศรอบๆตัวเขาบิดเบี้ยว เปลวไฟสีดำและขาวไหลไปยังปราสาทโถงศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกทำลาย และมันก็เริ่มจะถูกสร้างขึ้นมาใหม่ มันไม่ใช่แค่ปราสาทศักดิ์สิทธิ์เท่านั้น แม้แต่ความมืดมิดที่ปกคลุมซีเคร็ตก็เริ่มจะเกิดความเปลี่ยนแปลงที่เหมือนกับปาฏิหาริย์ ความมืดมิดเริ่มจะจางหายไป และสิ่งก่อสร้างที่พังทลายก็เริ่มจะถูกสร้างขึ้นมาใหม่ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งก่อสร้างที่ถูกทำลายจนไม่เหลือชิ้นดี หรือสิ่งก่อสร้างที่ผุพังจากกาลเวลา พวกมันทั้งหมดถูกซ่อมแซมด้วยพลังประหลาดนั้น ซีเคร็ตที่ถูกทำลายนั้นเริ่มกลับมาดูรุ่งเรืองเหมือนในสมัยก่อน มันเป็นภาพที่ไม่น่าเชื่อ ไม่นานหลังจากนั้นความมืดที่ปกคลุมซีเคร็ตก็หายไปอย่างสมบูรณ์ ทั้งระบบจักรวาลรกร้างกลับมาดูงดงามอีกครั้งหนึ่ง ดวงดาวมากมายดูเปี่ยมไปด้วยพลังชีวิต แม้แต่ปราสาทศักดิ์สิทธิ์และรูปปั้นที่อยู่ภายในก็กลับสู่สภาพเดิม มันมีเพียงแค่สิ่งเดียวเท่านั้นที่ไม่ถูกซ่อมแซม ซึ่งมันก็คือรูปปั้นของซินซิว เสี่ยฮาวา เจ้าทำสำเร็จ เฒ่าแมวที่อยู่ใกล้ๆเบิกตากว้างด้วยความตื่นเต้น ขณะที่มองเสี่ยฮาวาที่กำลังสวมใส่ชุดเกราะ ตอนนี้เปลวเพลิงบนชุดเกราะได้จางหายไปแล้ว ข้ากลายเป็นขั้นทรูก็อดแล้วสินะ เสี่ยฮาวาดีใจ เขาสัมผัสได้ถึงพลังอันน่ากลัวที่อยู่ภายในตัวของเขา ไม่ เจ้ายังไม่ใช่ขั้นทรูก็อด ร่างกายของเจ้าถือเป็นขั้นทรูก็อดระดับท็อป แต่ชุดเกราะจะมอบพลังที่เหนือกว่านั้นให้กับเจ้า เมื่อร่างกายศักดิ์สิทธิ์ของเจ้ารวมเข้ากับชุดเกราะ เจ้าก็จะมีพลังเหนือกว่านักสู้ขั้นทรูก็อดทั่วไป ซินหลานอยู่ที่ไหน ข้าต้องการให้เขาชดใช้ต่อสิ่งที่เขาทำกับอาเหมย เสี่ยฮาวากำหมัดแน่นขณะที่พูด ดวงตาของเขาเต็มเปี่ยมไปด้วยความแค้น เขาอยู่ที่นั่น เฒ่าแมวขึ้นไปยืนอยู่บนปราสาทศักดิ์สิทธิ์และยกอุ้งเท้าชี้ขึ้นไปในอวกาศ เสี่ยวฮาวามองตามทิศทางที่เฒ่าแมวชี้และเห็นปราสาทพระเจ้าอยู่บนท้องฟ้า เขาเป็นเทพสปิริตอย่างนั้นเหรอ เขาอยู่ในวิหารพระเจ้าไหนกัน ดวงตาของเสี่ยฮาวาลุกเป็นไฟขณะที่เขามองไปที่ปราสาทพระเจ้า เขาไม่ใช่เทพสปิริตที่แท้จริง เขาแค่คนทรยศของซีเคร็ต ในตอนนี้เขาอยู่ในจีโน่ฮอลล์ เจ้าจำเป็นต้องเข้าไปในจีโน่ฮอลล์เพื่อพบกับเขา เฒ่าแมวพูด จีโน่ฮองั้นเหรอ เสี่ยฮาวาจ้องมองไปที่จุดสูงสุดของปราสาทพระเจ้า ดวงตาของเขาเต็มเปี่ยมไปด้วยความมั่นใจ พลังภายในร่างกายของเขาพลุ่งพล่านอย่างบ้าคลั่ง อืม พลังของเสี่ยฮาวาระเบิดออก และเขาก็หายตัวไป เขาบินขึ้นไปสู่จีโน่ฮอที่อยู่บนจุดสูงสุดของปราสาทพระเจ้า อย่างรวดเร็วราวกับว่าเขา teleport ไป ปราสาทพระเจ้าปรากฏออกมาเป็นเวลาสักพักหนึ่งแล้ว แต่ละเผ่าพันธุ์จึงเริ่มจะเคยชินกับการมีอยู่ของปราสาทพระเจ้าบนท้องฟ้า บางครั้งจะมีสิ่งมีชีวิตไปที่ปราสาทพระเจ้าเพื่อทำการอธิษฐาน ส่วนสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งจะไปเพื่อท้าสู้กับเทพสปิริต เฟเธอร์คนหนึ่งเพิ่งจะเข้าไปในเขตแดนของปราสาทพระเจ้า เขากำลังสงสัยว่าควรจะไปทำการขอคำอธิษฐานกับวิหารพระเจ้าองค์ไหนดี แต่ทันใดนั้นเขาก็เห็นเปลวเพลิงสีขาวและดำพุ่งผ่านหน้าไปอย่างรวดเร็ว มันตรงขึ้นไปสู่ชั้นที่สูงที่สุดของปราสาทพระเจ้า ใครกันที่รีบร้อนบินเร็วถึงขนาดนั้น นี่เขาคิดจะไปขอคำอธิษฐานกับเทพสปิริตขั้นสูงสุดอย่างนั้นเหรอ เฟเธอร์พูดกับตัวเอง เขาคิดว่าคนที่ดูเหมือนกับเปลวเพลิงนั้นจะขึ้นไปยังวิหารพระเจ้าชั้นที่สูงที่สุดเพื่อทำการอธิษฐาน เพราะยังไงซะจนถึงตอนนี้การท้าสู้กับเทพสปิริตขั้น Annihilation ก็เป็นสิ่งที่เพิ่งจะเกิดขึ้นเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น แต่เฟเธอร์คนนั้นรู้สึกตัวอย่างรวดเร็วว่ามีบางสิ่งผิดปกติ เปลวเพลิงสีขาวและดำพุ่งผ่านวิหารพระเจ้าขั้น Disaster และขั้น Annihilation ไป มันยังคงบินสูงขึ้นไปเรื่อยๆ และดูเหมือนว่ามันกำลังมุ่งหน้าไปยังจีโน่ฮอที่อยู่บนจุดสูงสุดของปราสาทพระเจ้า นี่เขากำลังทำอะไร เฟเธอร์ตกใจ ผู้คนมากมายในจักรวาลต่างก็รู้สึกสับสนเมื่อเห็นการกระทำของเสี่ยฮาวา ผู้นำปราสาทนภากำลังมองไปที่เสี่ยฮาวาเช่นเดียวกัน ใบหน้าของเขาดูแปลกๆ เขารีบ teleport เข้าไปในห้องลับ และดึงเอาภาพวาดที่ถูกเก็บซ่อนเอาไว้ในระฆังยักษ์ออกมา เขา teleport ออกมาจากห้องลับขณะที่ถือภาพวาดอยู่ในมือ และมองขึ้นไปยังเสี่ยฮาวาที่อยู่บนท้องฟ้า เขามองภาพวาดในมือที่เป็นภาพวาดของชายในชุดเกราะ ชุดเกราะนั้นห่อหุ้มร่างกายของชายคนนั้นอย่างมิดชิด แม้แต่ใบหน้าก็ไม่เผยออกมาให้เห็น ผู้นำปราสาทนภามองชายชุดเกราะในภาพวาด หลังจากนั้นเขาก็หันไปมองเสี่ยฮาวาที่บินขึ้นไปสู่จีโน่ฮอ ใบหน้าของเขาดูเอาจริงเอาจังอย่างมาก ชุดเกราะที่อยู่ในภาพวาดนั้นเป็นสีดำบริสุทธิ์ ขณะที่ชุดเกราะของเสี่ยฮาวานั้นเป็นสีขาวบริสุทธิ์ นอกจากเรื่องนั้นแล้ว ชุดเกราะทั้งสองเหมือนกันทุกอย่าง ท่านผู้นำ คนคนนั้น ชุดเกราะนั่น ผู้อาวุโสหนึ่งของปราสาทนภารีบมาหาผู้นำปราสาทนภาด้วยความรีบร้อน โดยปกติแล้วเขาจะเป็นคนใจเย็น แต่ตอนนี้เขาไม่สามารถพูดเป็นประโยคได้ ก่อนที่ผู้อาวุโสหนึ่งของปราสาทนภาจะพูดออกมาได้ ผู้หญิงคนหนึ่งปรากฏตัวข้างๆผู้นำปราสาทนภา ใบหน้าของเธอดูตกใจขณะที่เธอพูดขึ้นมาว่า ชุดเกราะนั่น คือชุดเกราะของผู้นำซีเคร็ตไม่ใช่เหรอ มันดูเหมือนจะเป็นแบบนั้น แต่มันดูแตกต่างออกไปเล็กน้อย ผู้นำปราสาทนภามองชุดเกราะในภาพวาดก่อนที่จะมองไปที่เสี่ยฮาวาอีกครั้ง ใบหน้าของเขาดูซับซ้อนเหมือนกับว่าเขารู้สึกไม่แน่ใจ สิ่งมีชีวิตจากอดีตกาลทั่วทั้งจักรวาลมองไปที่เสี่ยฮาวาอย่างตกตะลึง แม้แต่ผู้คนในปราสาทพายุหะโลหิตอย่างจักรพรรดิมนุษย์เองก็มองไปที่เสี่ยฮาวาด้วยความประหลาดใจ ผู้หญิงชุดแดงที่ถือร่มเอาไว้เหนือหัวเดินเข้าไปหาจักรพรรดิมนุษย์ ร่มสีแดงนั้นปิดบังหน้าตาของเธอเอาไว้ทำให้ไม่มีใครเห็นใบหน้าของเธอได้ นายท่าน นั่นคือชุดเกราะของผู้นำซีเคร็ตอย่างนั้นเหรอ ผู้หญิงชุดแดงถามด้วยความสับสน ข้าไม่รู้ จักรพรรดิมนุษย์ส่ายหัว ผู้หญิงชุดแดงพูด จากคำทำนายของหานจิงจือ มันเหลือเวลาน้อยกว่า สิบสอง ชั่วโมง ถ้านั่นคือชุดเกราะของผู้นำซีเคร็ตและจริงๆแล้วผู้นำซีเคร็ตยังไม่ตาย บางทีมันก็มีโอกาสที่ปราสาทพระเจ้าจะถูกทำลายจริงๆ แต่ดูเหมือนว่าเรื่องนี้จะไม่ได้เกี่ยวข้องกับหานเซินน่าเสียดายที่นายท่านมอบเลือดศักดิ์สิทธิ์ให้กับเขาไปเป็นจำนวนมาก ซึ่งทำให้ตอนนี้ร่างกายของนายท่านอ่อนแอ ข้ากลัวว่าพวกเราจะถูกหานจิงจือหลอก เห็นได้ชัดว่าเขาจงใจให้นายท่านมอบเลือดศักดิ์สิทธิ์ให้กับหานเซินเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง จักรพรรดิมนุษย์ยิ้มและพูด บางทีอาจจะไม่เป็นแบบนั้น ถึงแม้ข้าจะไม่รู้ว่านั่นใช่ชุดเกราะของผู้นำซีเคร็ตหรือไม่ ถ้ามันจะใช่ แต่คนที่สวมใส่มันอยู่ก็ไม่มีทางเป็นผู้นำซีเคร็ตไปได้ ดังนั้นมันยังบอกไม่ได้ว่าคนคนนี้จะทำลายปราสาทของพระเจ้าได้ไหม บางทีหานเซินอาจจะมีประโยชน์เมื่อถึงเวลา การที่พวกเราถูกเขาหลอกนั้นไม่เป็นไร ตราบใดที่พวกเราทำลายปราสาทพระเจ้าได้ ทุกอย่างก็ถือว่าคุ้มค่า ทำไมนายท่านถึงมั่นใจว่าคนที่อยู่ในชุดเกราะไม่ใช่ผู้นำซีเคร็ต ผู้หญิงชุดแดงถามด้วยความสับสน เจ้าลืมไปแล้วหรือยังไง ว่าโลหิตชีพจรของข้าใกล้เคียงกับซินซิวมากๆ ถ้านั่นคือเขาจริงๆแล้วก็ ข้าจะรู้สึกได้ จักรพรรดิมนุษย์มองไปที่เสียฮาวาที่บินขึ้นไปที่จีโน่ฮอลอย่างใจเย็นและพูดต่อ แต่ในตอนนี้ข้าไม่รู้สึกถึงการเชื่อมต่อทางสายเลือดกับคนคนนั้น บางทีเขาอาจจะมีเลือดของซินซิลอยู่ในตัว แต่เขาไม่มีทางเป็นซินซิลไปได้ ทุกสิ่งมีชีวิตจากโบราณกาลมองไปที่เสียฮาวาที่ตอนนี้เหยียบเท้าลงบนลานกว้างของจีโน่ฮอล ตอนที่ สามพันยี่สิบสาม การต่อสู้หน้าจีโน่ฮอล ทุกเผ่าพันธุ์รู้สึกตกใจจนถึงตอนนี้มีเพียงแค่หานเซินและราชาไปเท่านั้นที่กล้าไปท้าสู้กับเทพสปิริตขั้น Annihilation แต่ตอนนี้มีใครบางคนบินขึ้นไปที่จีโน่ฮอลโดยตรง มันทำให้ผู้คนรู้สึกตกตะลึง ในจังหวะที่เท้าของเสียฮาวาเหยียบลงบนลานกว้างของจีโน่ฮอลก่อนที่เขาจะมีโอกาสได้ทำอะไรก็มีเสียงดังออกมาจากภายในจีโน่ฮอลเจ้ารู้ไหมว่าการดูหมิ่นเทพสปิริตนั้นถือเป็นความผิดที่ร้ายแรงแค่ไหน ประตูของจีโน่ฮอลค่อยๆเปิดออกและเผยให้เห็นแสงสว่างอันเจิดจ้าที่อยู่ภายใน มีเงาของใครบางคนอยู่ในแสงสว่างนั้น คนอื่นๆมองไม่เห็นใบหน้าของเขา แต่เพียงแค่ได้เห็นเงาลางๆ ก็เพียงพอที่จะทำให้ผู้คนรู้สึกหวาดกลัว เสี่ยฮาวาจ้องมองไปยังเงาที่อยู่ภายในจีโน่ฮอลและพูด ข้าไม่ได้ต้องการจะดูหมิ่นเทพสปิริต ข้าแค่มาที่นี่เพื่อหาตัวซินหลาน ส่งตัวซินหลานมาให้กับข้า และข้าจะไปจากที่นี่ทันที หานเซินที่อยู่บนดาวโครเบิกตากว้าง เขาจ้องมองไปที่เสี่ยวฮวาที่อยู่ต่อหน้าจีโน่ฮอถึงแม้มันจะผ่านมาหลายปี แต่เขาก็ยังจำลูกของตัวเองได้เป็นอย่างดี เขาแน่ใจว่านั่นคือเสี่ยฮาวา เสี่ยฮาวา เสี่ยฮาวาไปทำอะไรที่นั่น หานเซินรู้สึกร้อนรนขึ้นมา เขาเคยต่อสู้กับเทพสปิริตขั้น Annihilation มาก่อน เขาจึงรู้ดีว่าเทพสปิริตขั้นสูงนั้นน่ากลัวแค่ไหน แต่ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็แค่ทรงพลังมากๆ ดังนั้นถ้าต่อสู้กัน เขาก็ยังพอจะมีโอกาสชนะ แต่ความน่ากลัวของเทพสปิริตที่อยู่ในจีโน่ฮอนั้นยากจะหยั่งถึง พวกเขาไม่ได้แค่ทรงพลัง พวกเขาเป็นอะไรที่มากยิ่งกว่านั้น แปลกจริงๆ หานยี่เฟยหันไปมองเสียฮาวาที่ยืนอยู่ในลานกว้างของจีโน่ฮอ เธอขมวดคิ้วและพูดกับตัวเอง ถึงชุดเกราะของผู้นำซีเครตจะยังคงอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ แต่ทำไมมันถึงกลายเป็นแบบนั้นไปได้ เมื่อได้เห็นแบบนั้น หานเซินก็สะดุ้ง เขารีบหันมาถาม เจ้า เจ้าว่าอะไรนะ เสี่ยฮาวาใส่ชุดเกราะของซินซิลเหรอ หานยี่เฟยประหลาดใจ เธอมองมาที่หานเซินและถาม เจ้ารู้จักคนที่สวมใส่ชุดเกราะนั้นอย่างนั้นเหรอ นั่นคือลูกชายของข้า หานเซินรีบตอบก่อนที่จะถามขึ้นมาว่า เจ้าบอกว่าชุดเกราะนั้นคือชุดเกราะของผู้นำซีเครตอย่างนั้นใช่ไหม นี่มันเกิดอะไรขึ้น ลูกชายของเจ้า หานยี่เฟยแปลกใจ เธอไม่ตอบคำถามของหานเซินเธอดูจะไม่เชื่อสิ่งที่หานเซินพูด เจ้าแน่ใจหรือว่าคนที่สวมใส่ชุดเกราะคือลูกชายของเจ้า เขาเป็นลูกชายทางสายเลือดอย่างนั้นเหรอ ข้าแน่ใจว่านั่นคือลูกชายทางสายเลือดของข้า หานเซินพูดด้วยความมั่นใจ เขาถูกแมวเก้าชีวิตพาตัวไปที่ปราสาทศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่ยังเล็ก แต่ข้าแน่ใจว่านั่นคือเขา หานเซินไม่คิดว่าตัวเองมองผิดไปได้ เพราะไม่ว่ายังไงพวกเขาก็เป็นพ่อลูกกัน แถมเขายังรู้สึกถึงร่างกายราชาสปิริตขั้นสุดยอด ซึ่งนอกจากลูกชายของเขาแล้ว ในจักรวาลนี้ไม่มีทางเป็นคนอื่นไปได้ นั่นเป็นอะไรที่แปลก ยีนของเจ้าส่วนใหญ่มาจากคริสตัลไลเซอร์ ถ้าเขาเป็นลูกชายของเจ้า ไม่ว่าเขาจะได้รับการถ่ายทอดยีนมาจากเจ้ายังไง เขาก็เป็นแค่คริสตัลไลเซอร์ มันไม่มีทางที่เขาจะสวมใส่ชุดเกราะนั้นได้ นอกจาก ใบหน้าของหานยี่เฟยดูจริงจัง นอกจากอะไร หานเซินแทบจะอดไม่ได้ที่จะเปิดหัวของหานยี่เฟยเพื่อหาคำตอบจากในนั้น นั่นเป็นไปไม่ได้ หานยี่เฟยส่ายหัวดูเหมือนว่าเธอจะปฏิเสธการคาดเดาก่อนหน้านี้ของตัวเอง แค่บอกข้ามาถึงสิ่งที่เจ้าคิด หานเซินรู้สึกร้อนรนเหมือนกับว่าเขากำลังถูกไฟเผา ข้าไม่แน่ใจ มันเป็นแค่การคาดเดาเท่านั้น และมันก็ไม่ใช่ว่าการคาดเดาของข้าจะถูกต้อง พวกเราควรจะดูไปก่อน หานยี่เฟยมองไปที่หานเซินและพูดต่อ มันไม่มีประโยชน์อะไรที่จะร้อนรน ถึงแม้นั่นจะเป็นลูกชายของเจ้าจริงๆ เจ้าก็ยังไปที่นั่นไม่ได้ ก่อนที่เจ้าจะควบคุมเลือดสีฟ้าได้ การไปที่จีโน่ฮอลก็ไม่ต่างอะไรจากการลนหาที่ตาย ส่วนคนที่เจ้ากล่าวอ้างว่าเป็นลูกชายของเจ้า ถ้าเขาสวมใส่ชุดเกราะของผู้นำซีเครตอยู่จริงๆแล้วก็ เขาก็มีโอกาสอยู่ ในตอนนี้เจ้าจำเป็นต้องใจเย็นเอาไว้ เจ้าจำเป็นต้องสงบนิ่งอย่างสมบูรณ์ให้ได้เร็วที่สุด แบบนั้นถ้าลูกชายของเจ้าเอาชนะเทพสปิริตไม่ได้ เจ้าก็จะได้ไปช่วยเขา หานเซินเข้าใจในเรื่องนั้นดี แต่เขาพยายามสงบนิ่งอย่างสมบูรณ์มาเป็นเวลาหนึ่งเดือนแล้ว แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังทำไม่สำเร็จ แถมตอนนี้เขาก็รู้สึกร้อนรนจนไม่สามารถสงบลงได้ หานยี่เฟยพูดถูก เราต้องใจเย็นเอาไว้ เราต้องมีพลังเพียงพอถึงจะแก้ไขปัญหานี้ได้ หานเซินหายใจเข้าลึกและบังคับให้ตัวเองสงบจิตใจลง ในเวลานี้เงาที่อยู่ในจีโน่ฮอลเดินออกมาจากประตูเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่คนคนนั้นเดินออกมาประตูของจีโน่ฮอลก็ปิดลง พระเจ้าชั่วพริบตา ในที่สุดผู้คนก็เห็นคนที่ออกมาจากจีโน่ฮอลหานเซินเองก็เห็นเช่นกัน แต่เขาไม่ได้รับ แต่เขาไม่ได้ประหลาดใจมากนัก เขาเคยได้ยินพระเจ้าบอกว่าจีโน่ฮอลนั้นถูกเฝ้าโดยเทพสปิริตขั้นแอนิฮิเลชันทั้ง สิบสอง คน บางทีเวลานี้อาจจะเป็นเวลาของพระเจ้าชั่วพริบตาที่ต้องเฝ้าจีโน่ฮอลพระเจ้าชั่วพริบตายังคงดูเย็นชาเหมือนเช่นเคย เธอยืนอยู่บนขั้นบันไดของจีโน่ฮอลและมองลงมาที่เสียฮาวา ไม่ว่าเจ้ามาด้วยเหตุผลอะไร การดูหมิ่นมีโทษตาย หลังจากนั้นพระเจ้าชั่วพริบตาก็ยกแขนขึ้นอย่างช้าๆ เธอชี้นิ้วออกไปที่เสียฮาวา ในตอนที่นิ้วของเธอยื่นออกไปจนสุด คลื่นประหลาดก็เข้าปกคลุมทั้งจีโน่ฮอลมันเหมือนกับว่าการเวลานั้นถูกหยุด ทุกสิ่งทุกอย่างถูกแช่แข็งเอาไว้ พลังในการหยุดเวลาของพระเจ้าชั่วพริบตานั้นเป็นสิ่งที่ทุกคนเคยเห็นในการต่อสู้ครั้งก่อน ถึงอย่างนั้นมันก็ยังเป็นอะไรที่น่าตกใจอยู่ดี เมื่อเห็นว่านิ้วของพระเจ้าชั่วพริบตาถูกยกขึ้นมาชี้ไปที่เสียฮาวาเรียบร้อยแล้ว ทุกคนก็คิดว่าเสียฮาวาคงจะตอบโต้อะไรไม่ได้ แต่เสียฮาวายังคงเคลื่อนไหวได้ ถึงแม้เวลาจะถูกหยุด เขาก็ยกกำปั้นขึ้นมาและชกไปที่พระเจ้าชั่วพริบตา ปัง เปลวเพลิงสีขาวที่น่ากลัวทำลายแสงจากนิ้วมือของพระเจ้าชั่วพริบตา มันเหมือนกับดาวตกที่พุ่งไปหาเธอ สีหน้าของพระเจ้าชั่วพริบตาเปลี่ยนไป ร่างกายของเธอแวบหายไปเพื่อหลบหลีกพลังหมัดนั้น หมัดเพลิงสีขาวปะทะเข้ากับประตูของจีโน่ฮอจนเกิดเป็นเสียงที่ดังก้องกังวาน ถึงแม้ประตูของจีโน่ฮอจะไม่ได้รับความเสียหาย แต่มันก็ทำให้ประตูสั่นไหว นั่นเป็นไปได้ยังไง ทุกสิ่งมีชีวิตรู้สึกแปลกใจ พลังของพระเจ้าชั่วพริบตานั้นเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนตกตะลึง แต่ตอนนี้มันมีคนที่สามารถทำลายพลังหยุดเวลาได้ โดยการใช้เพียงแค่หมัดเดียว แม้แต่ตัวพระเจ้าชั่วพริบตาก็ไม่กล้าจะรับพลังนั้นตรงๆ มันแสดงให้เห็นถึงความน่ากลัวของพลังนั้น คนคนนี้เป็นใครกัน เขามีพลังที่น่ากลัวมากๆ ตั้งแต่เมื่อไหร่กันที่ในจักรวาลนี้มียอดฝีมือที่ทรงพลังถึงขนาดนี้อยู่ ทุกเผ่าพันธุ์ในจักรวาลตกตะลึง แม้แต่สีหน้าของสิ่งมีชีวิตจากโบราณกาลก็เปลี่ยนไป พวกเขาดูไม่อยากจะเชื่อ ข้าไม่ต้องการฆ่าฟัน อย่าให้ข้าต้องทำแบบนั้น ส่งตัวซินหลานมาให้กับข้า เสียฮาวาเริ่มก้าวออกไปหาประตูของจีโน่ฮอ ใบหน้าของเขาดูเปี่ยมไปด้วยความมั่นใจ แสงชั่วพริบตา พระเจ้าชั่วพริบตาไม่ตอบ คลื่นอันลึกลับกระเพื่อมออกมาจากร่างกายของเธอ มันเหมือนกับว่าแม่น้ำของกาลเวลาถูกผลักดัน และทำให้กาลเวลาไหลเร็วขึ้นกว่าเดิม เวลาชั่วพริบตาคือเวลาหนึ่งพันปี